สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่แขกก็จะพาเด็กๆ มาปั๊มแป้งโดรูปกระต่ายกันค่ะ เราจะเริ่มจากสีเหลืองก่อนนะคะ
Yellow.
สีเหลือง
กระต่ายสีขาวหูยาวขนปุย พุงมันพลุยเพราะกินแครอท กระต่ายมันกระโดดพับพับ มันชอบกระโดดสลับขึ้นลงขึ้นลง ทำหูยาวๆชี้ตรง กระโดดขึ้นลงพับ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  แครอทนั้นมีประโยชน์และเป็นของโปรดของเจ้ากระต่าย ร่างกายแข็งแรงกระโดดไกลเหมือนเจ้ากระต่ายกระโดดพับพับพับ
ว้าว ได้กระต่ายตัวที่หนึ่งใส่ตาให้หน่อยนะคะ จะได้มองเห็น
พับพับ
ต่อไปเราจะใช้สีส้มนะคะ
Orange.
สีส้ม
กระต่ายสีขาวหูยาวขนปุย พุงมันพลุยเพราะกินแครอท กระต่ายมันกระโดดพับพับ มันชอบกระโดดสลับขึ้นลงขึ้นลง ทำหูยาวๆชี้ตรง กระโดดขึ้นลงพับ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  แครอท
โอ้โห
นั้นม
ได้กีระต่ายตัวที่สอง
ประโยชน์และเป็นของโปรดของเจ้ากระต่าย
อย่าลืมใส่ตาให้นะคะ
ร่างกายแข็งแรงกระโดดไกลมันเจ้ากระต่ายกระโดดพับพับพับ
ต่อไปเราจะใช้แป้งโดสีม่วงนะคะ
พับพับ พับพับ
Purple.
พั
สีม่วง
บ กระต่ายสีขาวหูยาวขนปุย พุงมันพลุยเพราะกินแครอท
ว้าว ได้กระต่ายสีม่วงใส่ตาให้หน่อยสิคะ
กระต่ายมันกระโดดพับพับ
จะได้มองเห็น
มันชอบกระโดดสลับขึ้นลงขึ้นลง ทำหูยาวๆชี้ตรง กระโดดขึ้นลงพับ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  แครอทนั้นมีประโยชน์และเป็นของโปรดของเจ้ากระต่าย
ต่อไปเราจะใช้แป้งโดสีชมพูนะคะ
ร่างกายแข็งแรงกระโดดไกลเหมือน
Pink.
สีชมพ
เจ้ากระต่ายกระโดดพับพับพับ
ู
พับพับ กระต่ายสีขาวหูยาวขนปุยพุงมันพลุยเพราะกินแครอท
ว้าว ได้กระต่ายตัวที่สี่ อย่าลืมใส่ตาให้นะคะ
กระต่ายมันกระโดดพับพับมันชอบกระโดดสลับขึ้นลงขึ้นลง ทำหู ยาวๆชี้ตรงกระโดดขึ้นลงพับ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 
ต่อไปเราจะใช้แป้งโดสีฟ้าค่ะ
แครอท นั้นมี
Light blue.
สีฟ้า
ประโยชน์และเป็นของโปรดของเจ้ากระต่ายร่างกายแข็งแรงกระโดดไกลมันเจ้ากระต่ายกระโดดพับพับพับ พับพับ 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 พับพับ
ว้าว ได้กระต่ายน้อยสีฟ้าตัวที่ห้า ใส่ตาให้หน่อยสิคะ จะได้มองเห็น
กระต่ายสีขาวหูยาวขนปุยพุงมันพลุยเพราะกินแครอท
ต่อไปเราจะใช้แป้งโดสีแดงค่ะ
Red.
กระต่ายมันกระโดดพับพับมันชอบกระโดดสลับขึ้นลงขึ้นลง
สีแดง
ทำหู ยาวๆชี้ตรงกระโดดขึ้นลงพับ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  แครอทนั้นมีประโยชน์และเป็นของโปรดของเจ้ากระต่ายร่างกายแข็งแรงกระโดดไกลเหมือนเจ้ากระต่ายกระโดดพับพับพับ
โอ้โห ได้กระต่ายน้อยตัวที่หกสีส้ม ใส่ตาให้หน่อยนะคะ เหลือแป้งโดชิ้นสุดท้ายแล้วสิ
กระต่ายสีขาวหูยาวขนปุยพุง
Green.
สีเขียว
มันพลุยเพราะกินแครอท กระต่ายมันกระโดดพับพับมันชอบกระโดดสลับขึ้นลงขึ้นลง ทำหู ยาวๆชี้ตรงกระโดดขึ้นลงพับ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  แครอทนั้นมีประโยชน์และเป็นของโปรดของเจ้ากระต่ายร่างกายแข็งแรงกระโดดไกล
ว้าวได้กระต่ายน้อยตัวที่เจ็ดสีเขียวอย่าลืมใส่ตาให้นะคะ
มันเจ้ากระต่ายกระโดดพับพับพับ พับพับ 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 พับพั
เสร็จเรียบร้อยนะคะ
บ
คลิปนี้เราก็ได้กระต่ายทั้งหมด เจ็ดตัว เจ็ดสี คลิปต่อไปเรามาฝึกทำกันอีกนะคะ คลิปนี้พี่แขกต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
กระต่ายสีขาว